สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยก็เปิดกันมาใน Swarm Event นะครับทุกคนวันนี้เนี่ยจะพามาดูบิวนะครับผมที่เล่นได้ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ วินั่นเองนะครับทุกคนพี่ไม่แน่ใจว่ามีใครเนี่ยทำได้เร็วกว่านี้ไหมก็คือไม่แน่ใจว่ามีใครได้ สี่สิบ วิไหมหรือ สี่สิบห้า วิไหมนะครับคอมเมนต์บอกใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยรู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยพี่เคยเห็นคลิปไหนไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วน่าจะนานแล้วมั้ง สี่สิบเจ็ด วิหรือเปล่าเนี่ยถ้าพี่จำผิดหรือยังไงต้องขอโทษด้วยนะรู้สึกว่าพี่เคยเห็น สี่สิบเจ็ด วินะครับทุกคนแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยบิวที่พี่ใช้อยู่ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับทำเวลาได้อยู่ที่ สี่สิบแปด วิถึง ห้าสิบ วินั่นเองนะครับทุกคนหลังจากที่อัปเดต หกจุดเจ็ด นะครับมีการปรับตัวละครเจ้าเอโตะมานะครับทุกคนนะทำให้เล่นเร็วขึ้นประมาณ สิบ วิเลยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยจะใช้เป็นจินอูนะทุกคนนะจินอูเนี่ยจะใช้เวลาเล่นอยู่ที่ประมาณอ่าเท่าไหร่หนึ่งนาทีมั้งจินอูประมาณ ห้าสิบเจ็ด วิถึง หนึ่ง นาทีนะครับแต่ว่าพอมาปรับเป็นทีมนี้นะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะเร็วสุดที่พี่เห็นคือ สี่สิบแปด นะ สี่สิบแปด วิถึง ห้าสิบ วินะเออประมาณนี้อย่างเมื่อกี้ก็ ห้าสิบเอ็ด วินะเมื่อกี้อันนี้เกมที่สองแล้วนะครับทุกคนโดยทีมเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับเราอัพไว้ที่เอโตะตัวเดียวนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะมาเปิดให้ดูว่าใส่ของอะไรบ้างแล้วก็ตัวละครพวกนี้หายังไงบ้างนะครับทุกคนโอเคไหมก็เดี๋ยวจะพูดว่าเออทำยังไงนะครับบิวนี้กว่าจะบิวขึ้นมาเผื่อผู้เล่นใหม่เข้ามาดูนะครับทุกคนสำหรับ Swarm Event เนี่ยไม่แน่ใจว่าทางเกมเนี่ยจะเอาออกไปเมื่อไหร่นะครับแนะนำว่าเป็นโหมดโหมดหนึ่งที่ฟาร์ม reroll โคตรดีนะครับทุกคนนะแล้วก็ฟาร์ม Soul Fragment โคตรดีนะครับทุกคนโอเคไหม
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ยู จี Phone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับ ตัว เอ็ม วี ไอ พี นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด ยู จี Phone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด ที ที หนึ่งสองสามสี่ เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทนะครับ
เอ่อเดี๋ยวพี่จะให้ดูในส่วนของ damage เอโตไหมอันนี้พี่เปิดเอฟเฟกอยู่ก็อาจจะแบบ lag หน่อยนะครับทุกคนเฮ้ยจบแล้ว สี่สิบเก้า วินะอันนี้รอบนี้เกมที่สอง สี่สิบเก้า วิตอนแรกเกมแรกเนี่ยห้าสิบเอ็ด วินะเดี๋ยวพี่ขอปิดในส่วนของเอฟเฟกก่อนละกันนะครับ ability นะครับเอฟเฟกปิดไปนะเอ่อเอโตอยู่ไหนเอโตก็จะเป็น damage หลักที่เราอัพนะครับทุกคนนะจะเห็นว่าตอนนี้เห็นป่ะ <laughs> มีแบบว่า cooldown ศูนย์วิด้วยนะทุกคน damage อยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า นะครับเดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับทุกคนรู้สึกว่า damage เนี่ยสูงสุดที่พี่เห็นจะประมาณ สามร้อยห้าสิบ หรือ สี่ร้อย เนี่ย สี่ร้อย ล้านประมาณเนี้ยเออแต่สังเกตตรงนี้มีศูนย์วิด้วยนะไม่แน่ใจว่าติด debuff หรือติด passive ของตัวไหนนะพี่ก็จำไม่ได้ทั้งหมดนะครับทุกคนรู้สึกว่ามดเนี่ย Ant King เนี่ยมดตัวเนี้ยนะ King Ant ก็คือเบโลเนี่ยจะทำให้โดนแรงขึ้นนะศัตรูโดน damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เห็นว่า สี่ร้อยเก้า ล้านแล้วนะครับ อันนี้พี่ไม่ต้องกดใช้ skill นะ เดี๋ยวมาดูว่าเกมนี้ได้กี่วินะ สูงสุดพี่เห็น สี่สิบแปด วิ พี่ยังไม่เคยเห็นต่ำกว่า สี่สิบแปด วิ หมายถึงว่าที่พี่เล่นบิวนี้นะ นี่บอสมาแล้วนะครับทุกคน สองจุดหก บี นะ เลือดยุบแบบเร็วมากนะ อันนี้จบเท่าไหร่ สี่สิบเก้า วิอีกแล้วนะครับทุกคน โอเคไหมอ่ะ เดี๋ยวเราออกไปดูบิวกันนะว่าบิวนี้ยังไงบ้างนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวพี่จะสอนว่าคำนวณยังไงนะครับว่าถ้าเราเล่นได้กี่วิเนี่ยแล้วเราจะเอ่อวันนึงเนี่ยเราจะได้ไอตัวโทเค็นที่เป็นใบไม้เอาไปแลกของเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่เนาะซึ่ง เกมหนึ่งเนี่ยเราจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมครับทุกคน เกมนี้เนี่ยเราสามารถแลกแคปซูลได้ไม่จำกัดนะ แต่ว่าเราสามารถซื้อได้แค่ทีละ หมื่น นั่นเองนะครับทุกคน ยกตัวอย่าง โอ้แหลกแหลกออกมาเซิร์ฟรวมมาเนี่ย โอ้โหแหลกแหลก <laughs> นะตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ shop แคปซูลตรงนี้นะ เราสามารถซื้อได้ทีละ หมื่น แคปนะครับทุกคน หมื่น แคปซูลเนี่ยมันจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้านั่นเองนะครับทุกคนนะ ซึ่งเปิดมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้ทั้งนิ้ว ได้ soul fragment ได้ stat ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ reroll ได้ไอเวก้าพังเวก้าพังเหมือนจะไม่ได้นะ แล้วก็จะมีโอกาสได้ตัวละครโบลอส ซึ่งส่วนตัวเนี่ยพี่ก็ยังไม่ได้โบลอสที่เป็น shiny เลยนะครับทุกคน โอเคไหมเดี๋ยวมาดูบิวกันดีกว่านะครับ บิวว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคน เริ่มมาที่ตัวแรกอย่างเอโตะเลยนะครับ ก็เอโตะนะครับทุกคนใส่ของประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวไอตัวเนี้ยส่วนหัวกับส่วนเท้าเนี่ยหาไม่ได้แล้ว ต้องไปหาซื้อหรือว่า trade กับเพื่อนๆมา อ่ะประมาณนี้นะ ใส่ สอง ชิ้นนี้นะ ก็มันยังหาซื้อหา trade ได้อยู่นะ แต่ว่าชิ้นนี้นะสามารถไป craft ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ Event Rate ยี่สิบ นะหลบหลีกแล้วก็สิ่งที่เราต้องการก็คือการลด ability cooldown นั่นเองนะครับทุกคน ส่วน soul เนี่ยใส่เป็น Soul of Cyclops ก็คือ soul ที่แจกฟรีใหม่นั่นเองนะ เดี๋ยวพี่ทิ้งโค้ดไว้ให้ใต้คลิปนี้ก็ไปใส่กันได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็ ใส่อันนี้ครับ สอง ชิ้นนี้ครับเอานะครับ ส่วน สอง ชิ้นนี้หาไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดใครไม่มีลองใส่อย่างอื่นแทนไปก่อนนะครับ หรือว่าจะไปหา trade กับเพื่อนๆ ตาม Facebook อะไรก็ว่ากันไปนะ รายละเอียดเนี่ยประมาณนี้นะครับ damage อยู่ที่ หก ล้าน อันนี้คือขั้นแรกนะ หก ล้านเนี่ย แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย แปดร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ เล่นเป็น hyper ตัวนี้เป็น buff ศูนย์จุดหนึ่ง พ่วงมากับ buff ระยะนะครับทุกคน โอเคไหมประมาณนี้ ถ้ากดวิวให้ดูมันจะบอกเป้าว่าเป็นระยะเท่าไหร่ เดี๋ยวกดวิวลูกตาให้ดูนะ เนี่ยมันจะบอกว่าเป็น sniper นะทุกคน ต้องไปไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มระยะกี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็คือได้พ่วงมาตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคน โอเคไหมประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับทุกคนนั่นก็คือตัวเจ้าลิงแดง ซึ่งตัวนี้ก็หาไม่ได้เหมือนกันครับเอ้ยเป็น limited ด้วยเหรอ ตัวนี้หาไม่ได้นะ แต่ว่ายังหา trade ได้อยู่นะ เป็น buff ในส่วนของ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะ duplicate นะครับทุกคน ใส่เป็นสายลบหลีกนะครับทุกคน นี่อันนี้หัวนี้ craft ได้ ชิ้นนี้ craft ได้ ชิ้นนี้อยู่ในกิจกรรมใหม่นะครับ Black Shoe นะ เพิ่ม Event Rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชิ้นนี้ craft ได้นะ soul ไม่ได้ใส่นะ Event Rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้หลบหลีกจะอยู่โอ้ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับทุกคน หลบหลีกอยู่ ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดีมากๆ ตัวนี้เป็นตัว debuff นะ เป็นตัว debuff นะทุกคนทำให้เราจำไม่ได้แล้วจำให้เราไอศัตรูโดน damage แรงขึ้นมั้งถ้าจำไม่ผิดอะแต่ว่ามันเป็นการสุ่มนะ มันจะมีสาม debuff นะ มันเป็นการสุ่ม อ่ะในนี้ก็เป็นแอนคิงนะ เป็นตัวที่อยู่ในตู้ summon นะครับ ทุกคนก็สามารถหาจากตู้ summon ได้เลยสำหรับ passive เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสนะครับอ่าเท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะที่ศัตรูเนี่ยจะโดน damage จากเราแรงขึ้นเป็นเวลา สิบห้า วินะนี่ศัตรูจะโดน damage แรงขึ้นนะประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็นเหมือน debuff ใส่ศัตรูเหมือนกันนะครับ ตัวนี้อยู่ในตู้ก็ไปสุ่มแล้วก็ evo ได้เลยใส่เป็นอากูนี่ด้วยนะเพราะเหมือนเดิมนะ อันนี้ สอง ชิ้นนี้หาไม่ได้แล้ว ชิ้นนี้ไป craft เอาได้เหมือนเดิมนะ ตัวนี้หลบหลีกเท่าไหร่ หลบหลีก หกสิบห้า นะครับใส่อากูนี่แต่จริงๆมันสำคัญที่เอโตนะทุกคน เพราะว่าเอโตเป็นตัวเดียวที่เราอัพนะทุกคนอืม แล้วก็ตัวกริฟฟินครับร่างเป็นร่าง Light นะก็คือร่างขาวนะสำหรับกริฟฟินเนี่ยพี่จะทำคลิปสอนไปแล้ว ตัวละครกริฟฟินเนี่ยใส่ของเป็นสายหลบหลีกเหมือนกันนะครับหลบหลีกกริฟฟินอยู่ที่ ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะของทุกชิ้น craft หมดเลย ก็มีชิ้นนี้มาจากกิจกรรมใหม่นั่นเองไอ้รองเท้านี้อ่ะเผื่อใครไม่รู้นะครับมันจะอยู่ตรง เอ็น พี ซี ตรงนี้นะเป็นกิจกรรมใหม่นะเห็นปะนี่นะครับทุกคนอยู่ตรงนี้เลยโอกาส drop ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับ quest มันอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเคลมตรงนี้ก่อน quest มันอยู่ตรง trial ตรงนี้นะพี่สอนไปแล้วนี่ก็ทำห้า quest นะครับแล้วเราก็จะได้ของชิ้นนี้มาซึ่งไอ้ Dark Falcon เนี่ยตอนที่เรากดเลือกใช้งานใช้งาน Dark Falcon เนี่ยให้เราเลือกที่เป็น Light นะมันจะมี Dark Darknet กับ Light นะมีสองร่างนะเป็นร่างขาวกับร่างดำนะครับร่างดำจะเป็นตัว damage มั้งร่างขาวเนี่ยจะเป็นร่าง buff ซึ่งมันสามารถ buff ได้คือ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับโอเมก้าตัวเชนลอนดราก้อนลอร์ดนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราต้องรวบรวมดราก้อนบอลทั้งเจ็ดลูกนะครับทุกคนนะแล้วก็กดขอพรนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งพี่พูดไปแล้วเหมือนกันนะในคลิปที่สอนทำโกฮังนะสามารถไปดูได้ในคลิปนะครับกดขอพรแล้วก็เลือกคำว่า power นะก็จะได้ตัวละครนี้มาตัวละครนี้ก็เป็นตัว buff เหมือนกันสำหรับเชนลอนเนี่ยก็เป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆเหมือนกันรู้สึกว่ามันจะ buff all stat เนี่ยปะเนี่ย buff อไอเนี่ย buff พันธมิตรนะ stat คูณ หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะนี่เลยนะครับทุกคนถ้ามันเก็บ stack อยู่ที่ขั้นที่ห้าแล้วนะเห็นปะมันจะมีตรงนี้แหละที่ดีนะ หนึ่งจุดห้า ตรงนี้นะทุกคนที่ดีมากๆแล้วก็ตัวเมื่อก่อนก็คือจินอูนะจะเป็น damage เมื่อก่อนนะที่เล่นได้หนึ่งนาทีนะตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเอโตจินอูใส่ของยังไงเมื่อกี้พี่เปิดนี้ให้ดูยังวะ <laughs> พี่เปิดตัวเชนลอนให้ดูยังวะว่าใส่อะไรเชนลอนอ๋อเชนลอนพี่ไม่ได้ใส่ด้วยนะบิวที่เข้าไปเล่นเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ของลืมใส่นะทุกคนไม่เป็นไรเอ่อแล้วก็จินอูนะถ้าใส่เชนลอนก็ใส่สายหลบหลีกก็ได้นะจินอูก็ใส่ประมาณนี้นะครับทุกคนจินอูหลบหลีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะจินอูก็สอนทำไปแล้วเรียบร้อยนะเป็นตัวละครที่ต้อง อีโว รู้สึกจะทั้งหมดสองครั้งหรือสามครั้งนี่แหละเป็นตัวที่สุ่มจากตู้แล้วก็ไป อีโว ก็ทำไม่ยากนะครับทำง่ายๆเหมือนกันนะครับทุกคนโอเคไหมเนี่ยไปลองบิวจินอูขึ้นมาก็ได้นะแต่ว่าพี่มองว่าเอโตะน่าจะหาง่ายกว่านะวิธีหาเอโตะนะครับไปที่ Play นะครับแล้วก็ไปที่โหมด Ranger ตรงนี้นะครับทุกคนมันจะอยู่ในกูนซิตี้แล้วก็ act ที่ห้านะครับมันจะอยู่ในประตูนี้ประตูนี้โอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเราก็เข้าไปเล่นนะครับเอ่อเดี๋ยวพี่จะเปิดประตูให้ดูอืม Portal นะครับทุกคนนี่ก็คืออพี่มีหรือเปล่าพี่ไม่มีว่ะเออถ้าเกิดว่าเรามีประตูสามที่เป็นกูนซิตี้เนี่ยไอโอกาส drop ตรงเนี้ยมันจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะเอ้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ประตูหนึ่งมันโอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับก็เข้าไปเล่นได้เลยนะใครมีทังก็ได้นะสมมติว่าใครเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยปั้นทังก็ได้นะตัวละครทังเนี่ยเป็นตัวละครที่สุ่มมาจากตู้นะแล้วก็เอามาเล่นได้เลยนะไม่ต้อง อีโวนี่ตัวนี้นะไปสุ่มในตู้นะแล้วเอามาเล่นได้เลยนะหา buff ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็บิวดีๆหน่อยนะครับเล่นได้สบายเลยแบกได้หลายโหมดเหมือนกันนะครับทุกคนโอเคไหมอ่ะหวังว่าคลิปบิวในโหมด Swarm Event นี้น่าจะเป็นประโยชน์นะก็รีบๆเล่นกันนะครับไม่รู้ว่าจะเอาออกเมื่อไหร่นะครับทุกคนส่วนวิธีการคำนวณนะครับคำนวณยังไงนะครับสมมุติว่าเกมหนึ่งนะครับเราเล่นได้เอ่อห้าสิบวิใช่ไหมเราก็หนึ่งชั่วโมงคือ สามพันหกร้อย วิเราก็หารห้าสิบนะเกมหนึ่งเราเล่นห้าสิบวิใช่ไหมก็จะรู้ว่าเราจะเล่นได้ทั้งหมดเท่าไหร่เจ็ดสิบสองเกมในหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมเราก็คูณ หนึ่งพันห้าร้อย แปลว่าชั่วโมงหนึ่งเราได้ หนึ่งแสนกับ แปดพัน ครับถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็คูณยี่สิบสี่ไปอ่ะทุกคนวันหนึ่งเราก็จะได้สองล้านห้านะไอ้แต้มตัวใบไม้เนี่ยเราจะได้สองล้านห้านะทุกคนนะประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าเราเล่นได้กี่วิก็คำนวณไปนะเอา สามพันหกร้อย ตั้งนะให้ดู สามพันหกร้อย ตั้งหารจำนวนที่เราเล่นได้สมมุติเราเล่นหนึ่งจบหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีก็หกสิบวินะแสดงว่าเราเล่นได้หกสิบเกมในหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนโอเคไหมเราก็หกสิบคูณ หนึ่งพันห้าร้อย ไปเราก็จะรู้ว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเราได้ เก้าหมื่น นะแล้วก็คูณอีกยี่สิบสี่เข้าไปนะครับทุกคนเราก็จะรู้ว่าหนึ่งวันเราได้สองล้านหนึ่งประมาณนี้โอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่ขอตัวลาไปก่อนและสวัสดีครับ